เจ้าบ่าวเรียกหาทีมงานค่ะ พอดีว่ารู้ตั้งแต่รู้จักพี่กรณ์ยังไม่เคยเห็นพี่กรณ์เต้นเลย
โอ้ยไม่ไหว
ก็ขอให้กรให้คำมั่นสัญญากับบิวหน่อย ว่าแบบหลังจากวันนี้จะเป็นแฟนวันสุดท้ายละ
ก็ คบกันมาก็ 19 ปีครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างให้ทุกคนได้เห็นครับว่า รักกันมากขนาดไหน
เนื่องในวันนี้นะครับ เป็นวันดี ดูจากสภาพอากาศวันนี้ หนาวอุณหภูมิ 23 เป็นวันเริ่ม ฤดูหนาว พร้อมกับ ในวันนี้ผมก็ ขออนุญาตพา หลานชาย มา สู่ขอเจ้าสาวนะครับ
ฝ่ายเจ้าสาวครับก็รู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ ได้มีวันดี ที่สวยงามในวันนี้นะครับขอให้ทั้งคู่ได้ครองชีวิตคู่ด้วยความสุข แล้วก็อยู่กันยั่งยืนตลอดไปครับขอบคุณครับ
เอาพวกเราพร้อมแล้วเราจะลุยเลย ดีไหมลุยเลยไหม
วิวจ๋าก่อนมาแล้วจ้า วิวจ๋าก่อนมาแล้วจ้า
สาวหน่อยนานๆจะได้กอดกันนะครับวันนี้เป็นวันแห่งความสุขนะ กอดกันนิดนึงแล้วก็ วันนี้เป็นวันแห่งความสุขนะครับ
ภาพหวานจ้าภาพหวานเลย ยกมือเลยค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นเจ้าสาวนะคะ นะคะ การหอมแก้มนะคะก็หอมค้างด้วยนะคะ ค่ะ เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวนะคะ
เงินทองไหลมาเทมาคิดอะไรสมความปรารถนาทุกอย่างก็ขอให้มีอาชีพการงานเจริญรุ่งเรืองอย่างดีขึ้น
ดีด้วยกันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เรียกชื่อไปแล้วไง